วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ อาคารบรมราชกุมารี มหาวิทยาลัยมหาสารคาม สำนักงานประกันสังคมจังหวัดมหาสารคาม ได้ออกหน่วยเคลื่อนที่บริการเชิงรุก ประชาสัมพันธ์โครงการมาตรา สามสิบสาม เรารักกัน และรับลงทะเบียนทบทวนสิทธิ์ให้แก่อาจารย์บุคลากร และผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ในความรับผิดชอบของมหาวิทยาลัยมหาสารคาม และสถานประกอบการที่อยู่ใกล้เคียง โดยการออกหน่วยเคลื่อนที่เชิงรุกในครั้งนี้ มีอาจารย์บุคลากร ซึ่งเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม มารับบริการอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวัน นางนพรัตน์จันทนสมบัติประกันสังคมจังหวัดมหาสารคามได้กล่าวว่า โครงการมาตรา สามสิบสาม เรารักกัน เป็นหนึ่งในมาตรการช่วยเหลือผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม จำนวนกว่า เก้า ล้านคน ด้วยการจ่ายเงินเยียวยา สี่พัน บาท ผ่านการลงทะเบียนทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท มสามสามเรารักกัน ดอท คอม โดยเริ่มลงทะเบียนพร้อมกับตรวจสอบสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากนั้นผู้ประกันตนสามารถยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังในวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยหลังจากยืนยันตัวตนผ่านแล้วจะได้รับเงินสัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาท ในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ยี่สิบเก้า มีนาคม ห้า เมษายน และวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนครบ สี่พัน บาท โดยเงื่อนไขผู้มีสิทธิ์ได้รับสิทธิ์โครงการ มสามสิบสาม เรารักกันจะต้องเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ไม่เป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และไม่ได้รับสิทธิ์โครงการเราชนะ และไม่มีเงินฝากในสถาบันการเงินรวมกันเกิน ห้าแสน บาท ณ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับกรณีผู้ที่ลงทะเบียนแล้วแต่ไม่ได้รับสิทธิ์ หรือลงทะเบียนรอบแรกไม่ผ่าน สามารถลงทะเบียนทบทวนสิทธิ์ได้ที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดมหาสารคาม โดยจะเปิดให้บริการรับลงทะเบียนทบทวนสิทธิ์ทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดราชการ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งผู้ที่ลงทะเบียนรอบที่สอง เมื่อตรวจสอบคุณสมบัติผ่านตามเกณฑ์ที่กำหนดแล้ว จะได้รับเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเป็นเงินก้อนในงวดเดียว คือวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สี่พัน บาท
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะสำนักงานประกันสังคมจังหวัดมหาสารคามนะคะ ได้ออกโครงการเชิงรุกนะคะ มาที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะ มาให้บริการในเรื่องของการทบทวนสิทธิ์โครงการมสามสามเรารักกันนะคะ ซึ่งวันนี้เรามาให้บริการกับคณะอาจารย์ แล้วก็บุคลากรของมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะ ในการนี้นะคะในการทบทวนสิทธิ์นะคะ เราจะทบทวนสิทธิ์ได้ถึงวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันนี้เราให้บริการถึงที่เลยนะคะซึ่งก็มีท่านทั้งคณะอาจารย์แล้วก็บุคลากรของมหาวิทยาลัยมหาสารคามมากันหลายท่านนะคะเพราะว่าของมหาวิทยาลัยเนี่ยค่ะยังไม่ได้มีการลงทะเบียน ในการใช้สิทธิ์โครงการมสามสิบสามเรารักกันเนี่ย ประมาณ หนึ่งพัน คนนะคะวันนี้เราเลยให้มาบริการถึงที่ค่ะเมื่อท่านผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามลงทะเบียนทบทวนสิทธิ์กับประกันสังคมแล้วเนี่ยนะคะเงินจะเข้าสู่แอปเป่าตังในวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะจำนวนเงิน สี่พัน บาทค่ะ
อืมสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนแต่ว่าเป็นผู้ประกันตนเนี่ยเขาเขายังยังลงทะเบียนได้ไหมครับ
ให้ไปลงที่ศูนย์ลงทะเบียนทบทวนสิทธิ์ได้นะคะที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดมหาสารคามนะคะเราจะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลท่านนะคะแล้วก็มีศูนย์ทบทวนสิทธิ์นะคะให้ทุกวันเลยนะคะไม่เว้นวันหยุดราชการค่ะตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีทุกวันค่ะ
ถึงถึงวันที่เท่าไหร่ครับผม
ถึงวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมค่ะ